สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาไปดูวิธีการเติมเงินฟรีๆกันเลยครับ ห้าร้อย บาทครับ คุณครับว่าจะมีจริงอย่างที่พูดหรือเปล่านะฮะ ก่อนอื่นเลยครับนี่ครับผมแอป doo ads ครับผม อ่าเป็นไงครับ ดูยอดเงินข้างบนครับขวามือบนครับ ห้าร้อยสาม บาทนะครับ เราจะเติมอย่างไรฮะ เข้ามาที่แลกของรางวัลเลยครับ อ่า กดเลือกเติมเงินครับ บัตรเติมเงินฮะ อ่า สมมุติผมวันพอแล้วกันนะ อันนี้จะเป็นเติมออนไลน์นะฮะ อาจจะเติมสูงสุดได้แค่ครั้งละหกสิบนะครับ ใครจะ เอ่อ ห้าร้อยนะฮะ ต้องเข้าไปที่บัตรเงินสดครับผม อ่า เรียกวันคอเช่นเคยนะครับ จากนั้นครับเลือกเลยห้าร้อยบาทครับ มีทั้งหมด ห้าร้อยสาม บาทครับผม เติมได้เลยฮะ อ่า สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะฮะ อยากจะมีเงินเติม ห้าร้อย แบบนี้นะครับ มานี่เลยครับผม อันดับที่แรกนะครับ แล้วจุดอะไร อันดับที่หนึ่งนะฮะ ก็คือนะครับ โหลดแอปนี้มาจาก Google Play นะฮะ แล้วก็ พอโหลดเสร็จนะครับ จะมีให้ขึ้นใส่รหัสแนะนำนะครับ อ่า ให้ใส่รหัสนี้นะครับผม นี่ครับ สอง คิว เค ยู เค หนึ่ง นะครับผม ต้องใส่รหัสนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ ห้าร้อย แบบนี้นะฮะ หรือว่าจะกดผ่านลิงก์ด้านล่างผมก็ได้ครับ แล้วมาใส่รหัสนี้นะฮะ ย้ำนะครับ รหัสนี้เท่านั้นนะครับ รีบๆหน่อยนะครับ อ่า ก่อนที่จะหมดเวลานะครับผม ห้าร้อย ฟรีๆอย่างนี้ครับ ช้าไม่ได้แล้วนะฮะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับ ชอบกดไลค์กด Subscribe ไว้เลยนะครับ ไม่พลาดแน่ครับ คลิปเจ๋งๆของผมครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ